หลักสูตรนวัตกรรมเทคโนโลยีวัสดุ หรือหลักสูตร Innovative Material Technology ของคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ถือว่าเป็นหลักสูตรใหม่ที่เราภาคภูมิใจนำเสนอ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่มีการจัดการที่เรียกว่า CV นะคะ ก็คือ Cooperative and Work Integrated Education เราจะเรียนในมหาวิทยาลัย 3 ปี แล้วก็อีก 1 ปีเนี่ยจะลงปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ ภาคอุตสาหกรรมหรือเอกชน หรือรัฐบาลนะคะ เราเรียกว่า 3+1
หลักสูตรนวัตกรรมเทคโนโลยีวัสดุ หลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรบูรณาการหลากหลายสาขาวิชา ได้แก่สาขาวิชา คณิตศาสตร์และสถิติคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาฟิสิกส์ สาขาวิชาเคมี และสาขาวิชาชีววิทยา ในการเรียนการสอนเราจะได้ฝึกทั้ง Hard Skill และ Soft Skill หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เน้นการเรียนรู้ที่ลงมือปฏิบัติจริง ฝึกทักษะในห้องปฏิบัติการกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญและนักวิจัยที่มีชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย เรียนในมหาวิทยาลัย 3 ปี และออกไปปฏิบัติงานฝึกสหกิจ 1 ปี
ซึ่งหลักสูตรประเภทนี้เนี่ยนักศึกษาของเราเนี่ยจะได้เปิดโลกทัศน์เปิดโอกาสให้สามารถไปลองทำงาน และสามารถที่จะต่อยอดทำงานในบริษัทนั้นๆมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เข้าทำงานจริงนะคะ และนอกเหนือจากนั้นสิ่งที่ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยก็คือ อาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ยที่เป็นที่ปรึกษานะคะ ก็จะไปร่วมกันทำวิจัยแก้โจทย์ปัญหาซึ่งเป็นโจทย์ที่มาจากภาคอุตสาหกรรม แล้วก็สถานประกอบการนั้นๆจริงๆนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เราได้พัฒนากำลังคนซึ่งตอบโจทย์ของประเทศชาติอย่างแท้จริงค่ะ